สวัสดีทุกท่านครับกับผม Yan Ziting ผู้มีเสียงอันไพเราะสนอหู ผู้ที่จะทำให้ทุกท่านเพลิดเพลินและผ่อนคลายในวันนี้ Ziting จะมาเล่นตำแหน่งโรมมิ่งก็คือ Lumburr ครับ โดยมีภารกิจคือปกป้อง carry ไม่ให้โดน kill เกิน สาม ครั้งนะครับ เซตเทมและพลังแฝงและ rune ที่ Ziting ใช้ก็จะเป็นเซตเทมมาแรงและสมรภูมิที่นิยมใช้กันครับครับ Ziting จะลงเป็นโหมดจัดอันดับเลยนะครับสำหรับโรมมิ่ง ยกเว้น offlane ครับ Ziting จะไม่ลงจัดอันดับครับงั้นก็ไปกันเลยครับ ทีมจะเล่นตัวอะไรบ้างนะ โอเค อย่างนี้ก็ต้อง เหลือแบนแค่มุลาด เฮ้ยมุลาดกับเคน เฮ้ยแบนไหนดีอะ เคนแล้วกัน
ทีมของคุณเป็นฝ่ายเลือก
เคนน่าจะเล่นมุลาดอยู่
ทีมตรงข้ามเป็นฝ่ายเลือก
เขาเปิดโรมมิ่งมา งั้นก็จริงๆก็จะเปิดโรมมิ่งด้วย
ทีมตรงข้ามเป็นฝ่ายเลือก
แต่มันมี skill ล้างซีซีแน่ คือคิวเลน ที่ฝั่งตรงข้ามหนักอยู่ ที่อยู่ยูริน แต่ปกป้องยูรินให้สุดถึงที่สุด เซเทน โอเค ต้องออกพันเวทเยอะนะ
ยินดีต้อนรับสู่ อาร์ โอ วี
ครั้งแรกจะอัพ skill หนึ่งก่อน ส่วน Lumburr นะครับ ผมจะอัพเป็น skill หนึ่งในช่วงแรกก่อน จากนั้นก็จะ ช่วงจากนั้นก็จะอัพ skill สอง เรื่อยๆ skill สองนำ skill หนึ่งมันจะ cooldown เท่าเดิมจนจบเกมครับ ส่วน skill สองจะ cooldown จะลดลงตามที่เราอัพครับ ดูเส้นเช็คพุ่ม โอ้ด้านล่าง โอเค ให้ทีมรู้เปิดตำแหน่งของคิวเลน
Come on.
เอาเลยนาตายา โอเคได้อยู่ ดูก่อนว่าจะมีใครตามมาไหม เอ้ามันไม่สตันแล้วเหรอ ตอนพุ่ง ขอโทษนะทีม แต่ผมเข้าไปนิดเดียวคือเดดเลยอะ โอเคนาตายาสู้ๆนะ อีรินอย่าตายกันสามครั้งนะ กำลังไปครับทีม คิวสามตัวเลยเหรอ
Come on.
อีลินอย่าเพิ่งตายนะ เฮ้ยอันติมาแล้วโอเคสู้ๆเยี่ยม ผมรับ damage แล้ว เยี่ยม อีลินสุดยอด เธอคือความหวังของผมนะ รอดูเช็คพุ่มก่อนแล้วกัน เรียบร้อยฮะ จัดการมันเลยลูกพ่อ จับกีมันเลยจัดการโอเคดีมาก อีลินเก่งมากเลยฮะ สบายมาก เยี่ยมนะ ผมไปก่อนนะอีลิน ไม่ผมไม่ไป สู้ๆ โอเคเยี่ยม ทีนี้ก็คงไม่ต้องห่วงแล้วมั้ง อีลินเกิดละ แคลรี่สุดที่รัก เขามาแล้ว เฮ้ยจะเรียกแคลรี่หรือว่าเมตีนะ มีพลังเวทด้วย ว้าวไฮ เธอสู้กับอีลินในตอนนี้ไม่ได้หรอกนะ
No, sir! Freeze!
เยี่ยม เอาเลยเอาเล่นกลางเลยทีม ยังไม่ได้ เล่นทายากซะแล้วสิ ฮะ เอาไงมาเราจะช็อกไหมผมมีล้างนะครับ ว้าว แรง
Come on.
ตุย <laughs> โยน ฉากนี้คือถือว่าโยนเลยนะ มันยากนะเจ้าอีลีนเนี่ย
No, sir! Freeze!
ใช้ไปเลย อันติมีให้ใช้ใช้ไป เดี๋ยวคุณครูดาวเสร็จเอง
Peekaboo. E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 
จบ เมื่อกี้เหมือนเห็นว่านึกว่าทีมเขา อ่ะ เจอเงินเข้าไป ทำไงนะครับทีม เฮ้ยผมน่าจะแทงคิดนะ ขอโทษครับทีม ความผิดผมเอง จบเกม สรุปภารกิจของผมในการปกป้องแครี่ไม่ให้โดนคิวสามครั้งถือว่าสำเร็จ สำเร็จด้วยดี อีริน ฉันภูมิใจในตัวเธอ ฉันจะโยนบ้างแต่เธอก็ ลำบากสู้ต่อไปจนชนะลำบากเหรอ อืม จริงๆไม่มีโรมมิ่งก็ได้นะอีริสสำหรับอีรินในตอนนี้ เดี๋ยวแบกไปเลยฮะ เอ็ม วี พี ไปเลย โอเคครับ ตามที่บอกครับ Lumburr ก็จะมี skill ผลักส่วนใหญ่จากที่ดูผมยังเล่นไม่เป็นเลย ผลักศัตรูออกบ้างแล้วก็ผลักเข้าไม่ตรงจังหวะบ้างก็พยายามจะผลักละ แล้วก็ยกบางครั้งก็ยกว่าวอีก หากท่านเพลิดเพลินและผ่อนคลายไปกับเสียงของจิตถิงในครั้งนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์และฝากกด Subscribe เพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆและเพื่อเป็นกำลังใจจิตถิงในการทำคลิปต่อๆไปสำหรับวันนี้จิตถิงต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับบ๊ายบาย